คลิปนี้บังจะมาสอนวิธีการทำกระปุกออมสินด้วยขวดไวตามิลนะครับ วิธีของผมเนี่ยคือจะผ่าขวด ด้วยนี่นะครับใบตัดเพชรแบบนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee นะครับ เขาขายเป็นแพ็คครับ ถ้า ใบหนึ่งตกใบละไม่ถึง10 บาทครับ แล้วก็ผมจะใช้กับ เครื่องเจียร์สายอ่อนแบบนี้นะครับ หรือถ้าใครมีสว่านไร้สายเนี่ยก็ใช้ได้เลยครับ วิธีการทำนะครับ เราต้องมีน้ำอยู่ในขันนะครับ เป็นตัวช่วยนะครับนี่ วิธีทำนะครับไม่ยากเลยครับ นี่ดูนะครับว่าทำยังไง ก่อนอื่นนะครับ เปิดเครื่องก่อนครับนี่ให้ใบตัดทำงานก่อนนะครับ นี่จากนั้นนะครับ ค่อยๆเอามากรีดบนขวดเบาๆนะครับ นี่ค่อยๆทำนะครับ อย่ารอบสูงนะครับ เพราะมันอันตรายครับ และขณะทำนะครับ ต้องมีน้ำมาช่วยหล่อด้วยนะครับ นี่หรือจะให้เพื่อนอีกคนเนี่ย เอาน้ำมาฉีดใส่ก็ได้ครับ โดยที่ ใช้สายยางเล็กๆนะครับ ฉีดใส่บริเวณ รอยที่เราจะทำการกรีดนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือนี่ครับ แว่นนะครับ ควรใส่แว่นแล้วก็แมสด้วยนะครับ เพราะว่า ผงจากการตัดแก้วเนี่ยอาจจะเข้าตาได้นะครับแต่ถ้ามีน้ำช่วยมันจะดีในระดับหนึ่งนะครับ คือจะไม่ทำให้เกิดฝุ่นผงนะครับนี่ แต่ก็ควรใส่อยู่ดีครับ เพื่อความปลอดภัย มาเริ่มทำกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ห้ามใช้รอบสูงนะครับ ใช้รอบต่ำๆพอครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องใช้น้ำราดบนแผลที่เรากรีดด้วยนะครับ มันจะได้ไม่แห้งและใบจะไม่เสียครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่มันก็ทะลุแล้วนะครับ นี่แต่ว่าเรายังใส่เหรียญไม่ได้นะครับ เราต้องกรีดอีกเส้นหนึ่งข้างล่างนะครับ เพื่อให้มัน มีความหนาขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นรูแล้วแต่ยังใส่เหรียญไม่เข้าครับ ต้องกรีดเพิ่มเส้นล่างนะครับ เมื่อเสร็จแล้วมาดูผลกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับนี่รูกว้างกว่าเดิมครับนี่ สามารถหยอดเหรียญใส่ได้แล้วครับ ใหญ่ประมาณนี้ แล้วมาดูนะครับว่าเวลาหยอดเหรียญเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่หยอดไปปุ๊บกิ้งลงไปนะครับ นี่ หยอดลงไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วเวลาจะเอาเงินมาใช้นะครับวิธีทำนะครับ ก็เหมือนกระปุกหมูที่คุณซื้อกันตามตลาดนั่นแหละครับทำแบบนั้นเลยครับบังไม่ชอบหมูครับบังเลยใช้ขวดไวตามิลแทน